จากปีที่ผ่านมาชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับการออกแบบชุดประจำชาติ และได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยจากการได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมจากเวที Miss Universe 2015 และยังคงเป็นที่จดจำจนถึงทุกวันนี้ ในปีนี้กองประกวดได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจได้ร่วมส่งแบบผลงานการออกแบบชุดประจำชาติอีกครั้ง ซึ่งได้มีผู้ร่วมส่งผลงานการประกวดทั้งสิ้น 291 ผลงาน และในวันตัดสินคัดเลือกผลงานนั้น ผู้ออกแบบได้มานำเสนอผลงานด้วยตนเอง โดยผู้ออกแบบแต่ละท่านได้นำเสนอแนวคิด เทคนิคการผลิตชิ้นงาน รวมถึงวัสดุในการตัดเย็บให้กับคณะกรรมการเพื่อพิจารณา และในที่สุดผลงาน Jewel of Thailand ของคุณหิรัญกิจ ภัทรบริบูรณ์กุล ได้รับคัดเลือกให้เป็นผลงานการออกแบบชนะเลิศประจำปีนี้อีกครั้ง ด้วยการนำเสนอถึงความสง่างามของชุดไทยพระราชนิยม ชุดไทยศิวาลัย สื่อถึงความสง่างามของหญิงไทย สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยได้เป็นอย่างดี เน้นการใช้แสงระยิบระยับ ปักเย็บอย่างละเมียดละไม เพื่อแสดงถึงความเป็นไทยในอีกมิติหนึ่ง เพื่อให้เห็นยุคของความรุ่งเรือง รวมถึงสะท้อนศิลปหัตถกรรมชั้นสูง อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ และเอกลักษณ์ความเป็นไทย
ข้าพเจ้าได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบชุด Jewel of Thailand จากการได้เข้าชมนิทรรศการงามสมบรมราชินีนาถ ณ พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในพระบรมมหาราชวัง ภาพที่พระราชินีของข้าพเจ้าทรงพระดำเนินเคียงคู่กับในหลวง กับแสงระยิบระยับจากฉลองพระองค์ชุดไทย สะท้อนภาพความงามในแบบอย่างสตรีไทยให้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก ชุดนี้ใช้รูปแบบของชุดไทยพระราชนิยมลำดับที่ 8 ชุดไทยศิวาลัย ซึ่งเป็นมรดกอันทรงคุณค่าของชาวไทยอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระราชินี มาประยุกต์เข้ากับเครื่องประดับแบบไทยที่ออกแบบให้ร่วมสมัย สะท้อนความเป็นสากลด้วยงานปักในแบบเสื้อผ้าชั้นสูง สร้างสรรค์ลายปักขึ้นใหม่ในรูปแบบ Art Deco โดยประยุกต์จากงานประดับตกแต่งอย่างไทยในพระบรมมหาราชวังและงานปักของเลอซาจ ปักด้วยวัสดุดั้งเดิมอย่างดิ้นทอง ผสมกับเพชรของชวารอฟสกี้ เพื่อสื่อถึงศิลปหัตถกรรมชั้นสูงอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ
สำหรับขั้นตอนการผลิตชุด Jewel of Thailand ต้องคำนึงถึงรายละเอียดในทุกส่วนอย่างมาก ต้องใช้ช่างฝีมือที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญดูแลในแต่ละส่วน มาร่วมแรงร่วมใจสรรสร้างผลงานชิ้นนี้ ทั้งขั้นตอนการเตรียมงานการออกแบบ ลวดลายปัก การคัดสรร รวมถึงการคำนวณปริมาณการใช้วัสดุปักเย็บอย่างละเอียด เพื่อให้ได้ความเหมาะสมของตัวชิ้นงาน เมื่อนำหลายชิ้นงานปักมาประกอบกันจะต้องลงตัวพอดี ไม่ทับซ้อนหรือบดบังความสวยงาม เริ่มจากการเลือกผ้าที่เหมาะสมต่อการปักเย็บ การออกแบบลายผ้าโดยได้แนวคิดจากแผนผังทางสถาปัตยกรรมของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จากนั้นนำมาปักลงผืนผ้าด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ผสมผสานการปักลายผ้าแบบดั้งเดิมด้วยมืออย่างพิถีพิถันทีละส่วนจนเต็มผืนผ้า ร่วมกับการใช้เทคนิคพิเศษการรีดร้อน หรือเทคนิค Hot Fix Motif ช่วยให้ชิ้นงานมีความละเอียดงดงามมากยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้ประดับประกอบไปด้วยเพชรสังเคราะห์กว่าแสนเม็ดที่มีความสะท้อนเล่นกับแสงไฟเทียบเท่ากับเพชรแท้ 100% เมื่อชุด Jewel of Thailand ปรากฏตัวบนเวที แล้วกระทบกับแสงไฟ จะทอแสงเปล่งประกายระยิบระยับ ยิ่งรวมอยู่กับสีทองของเนื้อผ้าด้วยแล้ว จะทำให้ชุดดูเจิดจรัสดุจดังสมบัติล้ำค่าแห่งสยามประเทศ
ก็คือเราตัดสินใจร่วมกันว่าเราจะใช้วิธีการแยกปักคนละส่วนนะครับ ในส่วนของชุดก็ปักที่ motion นะครับที่เป็นลายแบบฝรั่งนะครับ ในส่วนของลายไทยเนี่ยก็จะมีการปักโดยทีมงานอีกทีมหนึ่ง เมื่อลายไทยกับลายฝรั่งเนี่ยมารวมกันเป็นภาพผืนเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการประกอบเข้าเป็นตัว ทีนี้แหละจะมีการเย็บจริงแล้ว
สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ารายละเอียดของชุดก็คือ การออกแบบเครื่องประดับ วัสดุที่ใช้จะต้องมีน้ำหนักเบาที่สุด และยังต้องมีความงดงามตามแบบฉบับความเป็นไทย ดูสง่างาม คงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ และมีความประณีตมากที่สุด เครื่องประดับทุกชิ้นจะทำมาจากเงินแท้ชุบทอง เพื่อเพิ่มความแวววาว จุดเด่นคือศิราภรณ์หรือรัดเกล้ายอด ใช้รูปแบบไทยเดิมเป็นโครงสร้าง ใส่รายละเอียดชิ้นงานด้วยลวดลายร่วมสมัย
ปีนี้เนี่ยเราได้ออกแบบเครื่องประดับขึ้นมาใหม่หมดเลย เครื่องประดับทั้งหมดของชุดนี้นะครับก็จะมีประกอบไปด้วยศิราภรณ์นะครับ แล้วก็จะมีต่างหู แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นสร้อยคอ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นพาหุรัตนะครับ วัสดุที่ใช้ในการทำเครื่องประดับนะครับก็จะเป็นเงินแท้ ต้องมีการเก็บน้ำหนักให้มันเบาที่สุด เพราะว่าเงินแท้เนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากกว่าทองเหลือง หรือว่าโลหะอย่างอื่นนะฮะ แต่เงินแท้เนี่ยนะครับมันจะมีความสวยงามกว่า นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับในส่วนของวัสดุที่เป็นเพชรที่นำมาใช้กับเครื่องประดับทั้งหมดเลยนะครับ
รองเท้าก็เป็นอีกองค์ประกอบที่ต้องออกแบบควบคู่ไปกับชุด โดยการใช้วัสดุเทคนิคการปัก การประดับและการตัดเย็บที่เหมือนกัน เพื่อความสวยงามที่สมบูรณ์แบบ ชุด Jewel of Thailand จะเป็นอีกหนึ่งตำนานความสำเร็จของคนไทยในการประกวดชุดประจำชาติ และยิ่งสร้างความเจิดจรัสให้กับชลิตาส่วนเสน่ห์บนเวทีระดับโลก Miss Universe 2016